ตำนานเรื่องเล่า สาวอัปรี แต่งเรื่องท้องกับหลวงพ่อเคลือบ วัดหนองกระดี่ อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี สมัญญานาม วาจาสิทธิ์ และเทพเจ้าลุ่มน้ำสแกกรัง ณ หมู่บ้านหนองกระดี่ อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี มีวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งที่ชาวบ้านทั่วสารทิศต่างรู้จักดีในนามวัดหนองกระดี่ และมีพระเกจิผู้เรืองวิชาเมตตา มหานิยม แคล้วคลาด จนได้รับฉายาว่า หลวงพ่อเคลือบวาจาสิทธิ์ เทพเจ้าลุ่มน้ำสแกกรัง หลวงพ่อเคลือบท่านเป็นพระที่มักพูดน้อย สุขุม เยือกเย็น และมีวัตรปฏิบัติที่เข้มขลัง ท่านเมตตาชาวบ้าน ช่วยปลุกเสกวัตถุมงคล และให้พรแก่ผู้เดือดร้อน จนเป็นที่ศรัทธาอย่างมาก แต่เมื่อชื่อเสียงเริ่มดัง ก็มักมีคนอิจฉา และพยายามใส่ร้ายท่านด้วยเรื่องอันไม่เป็นธรรม หนูท้องกับพระ เรื่องลวงที่ทดสอบความศักดิ์สิทธิ์ เล่ากันว่า ในยุคหนึ่ง มีหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งมีจิตริษยาและถูกชักจูง โดยคนไม่หวังดีให้แต่งเรื่องใส่ร้ายหลวงพ่อเคลือบว่าทำให้เธอตั้งครรภ์เพื่อทำลายชื่อเสียงของท่านในสายตาชาวบ้าน เมื่อเรื่องลือไปถึงหูชาวบ้าน วัดทั้งวัดถึงกับแตกตื่น บางคนเริ่มลังเลในศรัทธา บางคนถึงกับกล่าวหาท่านตรงๆว่า พระดีที่แท้ก็ไม่ต่างจากคนทั่วไป หลวงพ่อเคลือบกลับไม่กล่าวแก้ตัวแม้แต่น้อย ท่านเพียงพูดเบาๆด้วยน้ำเสียงนิ่งสงบว่า ของจริงไม่ต้องอวด ของเท็จไม่ต้องแก้ วันพิสูจน์ความจริง จนวันหนึ่ง ชาวบ้านทั้งตำบลมารวมตัวกันที่ศาลาวัด เพื่อให้หญิงสาวผู้กล่าวหาเปิดเผยความจริง หลวงพ่อเคลือบเพียงเดินออกมาด้วยสีหน้าสงบ ถือเพียงไม้เท้าและพัดยศเก่าๆ ก่อนกล่าวเพียงคำเดียวว่า ถ้าโยมท้องกับอาตมา ก็ขอให้ลูกที่อยู่ในท้องนั้น ร้องว่าโยมแม่พูดจริง แต่ถ้าไม่ใช่ ขอให้สัจธรรมปรากฏเดี๋ยวนี้ เสียงหลวงพ่อพูดจบลงไม่นานหญิงสาวผู้นั้นถึงกับทรุดลงกับพื้น ตัวสั่นเทา มือกุมท้องร้องโอดครวญ สายตาเลื่อนลอย แล้วพูดออกมาด้วยน้ำเสียงแปลกไปจากเดิมว่า ขอโทษเจ้าค่ะหลวงพ่อ หนูโกหก เธอเป็นลมไปต่อหน้าชาวบ้านทั้งวัด หลังเหตุการณ์นั้น เรื่องนี้กลายเป็นอัศจรรย์ที่เล่าขานกันทั่วอุทัยธานี และเป็นเหตุให้ชาวบ้านขนานนามท่านว่า หลวงพ่อเคลือบวาจาสิทธิ์ เพราะทุกคำที่ท่านพูดไม่เคยสูญเปล่า มักเป็นจริงเสมอ นับแต่นั้นมา ผู้คนจากทั่วสารทิศต่างหลั่งไหลมาสักการะขอพรจากท่าน โดยเฉพาะคงกระพัน เมตตามหานิยม การงานเจริญรุ่งเรือง และแคล้วคลาดภัย คำสอนของหลวงพ่อเคลือบ อย่ากลัวคนใส่ร้าย ถ้าเราจริงด้วยธรรม ความจริงจะปกป้องเราเอง หลวงพ่อเคลือบจึงกลายเป็นพระเกจิผู้เป็นตำนานแห่งลุ่มน้ำสแกกรัง ผู้มากด้วยเมตตา แต่ทรงอำนาจในธรรม จนชาวบ้านยกให้เป็นเทพเจ้าลุ่มน้ำสแกกรัง แม้กายท่านจะละไปแล้ว แต่คำพูดและปาฏิหาริย์ของท่านยังถูกเล่าขานไม่เสื่อมคลาย